สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า สวัสดี เอฟ ซี หวยฮานอยแล้วก็หวยลาวแล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี รัฐบาลไทยทุกทุกคนทุกทุกท่านจ้า สวัสดีพี่พี่บัน YouTube ร่วมกันทุกทุกคนทุกทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าเมื่อนี้จอยกับมีแนวทางฮานอยรวมสี่นอยงวดประจำของวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าสำหรับแนวทางฮานอยรวมสี่นอยวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด จอยกะรูดไปเนาะจ้ะเนาะชุดเน้นจอยให้เด่น ห้าศูนย์ วิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะจอยมาเข่าเด่นหาวิ่งรูดหาจ้ะแล้วก็เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้ะแล้วก็เด่นสี่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับสายรูดสายวิ่งจ้ะถ้าเกิดว่าเอาไปรูดไปวิ่งก็สิได้เต็มๆทั้งเบิดสี่น้อยเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นน้อยเฉพาะกิจศูนย์เก้าจ้าจอยกับจอถึงศูนย์แปดเนาะจ้ะเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งก็สิเข้าตรงๆจ้าแล้วก็น้อยพิเศษจ้าสี่สาม สี่สามนี่จอยก็เจาะสี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดเนาะจ้ะเนาะสายรูดสายวิ่งก็สิเข้าตรงๆจ้าสี่สามแล้วก็น้อยปกติจ้าห้าหก ห้าหกนี่มาตัวเดิมเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าจอยก็เลยบริจอเอาเนาะจ้ะเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งทับรูดไปวิ่งก็สิเข้าตรงๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็น้อย วี ไอ พี พร้อมจ้ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งก็ขอแสดงความยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าส่วนสายเจาะขอเฮาก็สิหลุดไปจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับสายเจาะเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ห้าน้อยรวมสี่น้อยชุดเน้นจอยให้เด่น แปด เก้าจ้าชุดเน้นเด่นแปด เก้าวิ่งลูดเนาะจ้าสายวิ่งสายลูดเนาะจ้ะเนาะคือสิบพาจ้าแปดก็มีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหกจ้า เก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด คู่เด่นแปดเก้าเนาะจ้ะเนาะถ้ามาคู่เด่นก็ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะคู่เด่นแปดเก้าชุดกันเด่นเจ็ดจ้าถ้ามักเจ็ดกับน้ำเจ็ดไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้า เจ็ดก็มีเจ็ด หนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้า ตัวเน้นอยู่ในชุดกันเจ็ดแปด เก้าห้า แปดหก เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะแนวทางก็อาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างจะปะปนกันไปเนาะจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะจ้าเขามาแล้วก็ฝากเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า